สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูลูกน้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์กัน เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูจะพาไปทำกิจกรรมอะไรเอ่ย ก่อนอื่นเราไปเรียนรู้อุปกรณ์กันก่อนนะคะว่าเราจะใช้อะไรบ้างในการทำกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์นี้ค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ แก้วน้ำค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็กระดาษนะคะ กระดาษ กิจกรรมนี้ชื่อกิจกรรมว่ากักน้ำไว้ได้ค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกิจกรรมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูจะเทน้ำใส่ลงไปในแก้วให้เต็มแก้วเลยนะคะ เต็มเลยนะคะ นี่ เต็มแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆค่อยๆนะคะ ไม่อย่างนั้นน้ำจะหกได้นะคะ จากนั้นนะคะ คุณครูจะใช้กระดาษนะคะ กระดาษแปะลงไป แบบนี้นะคะ เมื่อแปะลงไปแบบนี้แล้ว คุณครูจะคว่ำแก้วลงนะคะ เด็กๆมาดูซิว่า น้ำจะหกกันหรือเปล่านะคะ พร้อมยังคะ เดี๋ยวเรามาคว่ำแก้วกันเลยค่ะ 1 2 3คุณครูคว่ำแก้วแล้วนะคะ คว่ำแก้วแล้วมีน้ำซึมออกมานิดนึงนะคะ เด็กๆไม่ต้องตกใจ จากนั้น คุณครูจะปล่อยมือค่ะ เดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันนะคะ 1 2 พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ 3 ว้าว น้ำไม่ไหลออกมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะ นี่เลย เห็นไหมคะ น้ำไม่ไหลออกมาเลยนะคะ เหตุที่น้ำไม่ไหลออกมา เกิดจากอะไรคะ เกิดจากแรงดันของอากาศ อากาศนะคะ อยู่รอบตัวเราเลย อากาศอยู่รอบตัวเราเลย แล้วอากาศเนี่ยดันกระดาษ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำไหลออกมา เด็กๆเห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ ว้าว โห สนุกกันไหมคะ เหตุที่น้ำไม่ไหลออกมาเกิดจาก แรงดันของอากาศนั่นเองนะคะ อากาศจะดันไว้นะคะ ดันที่กระดาษแล้วน้ำก็จะไม่ไหลออกมา ตราบใดที่ อากาศเข้าไป แทนที่น้ำ อากาศก็จะเข้าไปอยู่ในแก้ว แล้วน้ำในแก้วก็จะไหลออกมานะคะ เนื่องจากว่า อากาศเข้าไปแทนที่น้ำนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมคะ กิจกรรมนี้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆทำได้นะคะ แล้วลองไปทดลองดูนะคะ กิจกรรมนี้ทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะลอง เอานิ้วแหย่นะคะ ให้อากาศเข้าไปดูซิว่าน้ำจะไหลออกมาไหม อุ๊ย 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 ดูนะคะ เด็กๆดูนะคะ เดี๋ยวอากาศจะเข้าไปแทนที่น้ำแล้วนะคะ เป็นไงคะ อากาศเข้าไปแล้ว เด็กๆเห็นไหมคะ นี่ไง อากาศเข้าไปแล้ว ทำไงคะ เมื่ออากาศเข้าไป น้ำก็จะไหลออกมานั่นเอง ว้าว คุณครูเปียกหมดเลย <laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมคะ กิจกรรมนี้นะคะ สามารถทำได้ที่บ้านเลยนะคะ เวลาเด็กๆทำใช้แก้วพลาสติกก็ได้นะคะ เด็กๆระวังแก้วแตกด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมคะ เด็กๆอย่าลืมไปลองทำที่บ้านดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย เด็กๆทำกันได้หรือเปล่า ส่วนวันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อน แล้วมาพบกันในกิจกรรมหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย